ตั้งศูนย์ถ่วงล้อคืออะไร หลายๆคนเข้าใจแบบนี้นะครับว่าเวลาเอารถเข้าศูนย์ก็ไปตั้งศูนย์ถ่วงล้อตั้งศูนย์ถ่วงล้อคิดว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันแต่จริงๆแล้วก็ก็ไม่ใช่นะครับซึ่งการถ่วงล้อเนี่ยเขาจะหมายถึงการที่จะทำให้น้ำหนักของล้อเนี่ยเท่ากันสมดุลทั้งวงล้อ แนะนำเลยนะครับว่าเวลาที่เราไปเปลี่ยนยางใหม่ หรือว่าไปเปลี่ยนจุ๊บลมยางในจุดที่เติมลมเนี่ยแหละครับทุกครั้งช่างเขาก็จะถ่วงล้อให้ใหม่เพื่อทำให้เกิดความสมดุล การที่ล้อแต่ละข้างแต่ละฝั่งเนี่ยมีความสมดุล เวลาวิ่งไปพวงมาลัยก็จะไม่สั่นตามมานั่นเอง ส่วนการตั้งศูนย์ใหม่นะครับก็คือจะทำให้รถเนี่ยมีความสมดุลกันทั้งคันนั่นหมายความว่าเวลาเราปล่อยพวงมาลัยแล้วรถเนี่ยจะไม่เบ้ออกซ้าย ไม่เบ้ออกขวา แล้วก็ไม่เกิดภาวะการกินยาง การกินยางที่ไม่เท่ากันเนี่ยมันหมายความว่าล้อแต่ละฝั่งปกติแล้วเนี่ยเวลาเราใช้รถไปเรื่อยๆเนี่ยยางแต่ละข้างแต่ละฝั่งจะต้องสึกหลอเท่าๆกัน แต่ถ้าหากว่าล้อข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่ายางสึกหลอมากจนเกินไปเขาเรียกว่าภาวะการกินยาง นั่นหมายความว่าศูนย์ล้อไม่เท่ากันแล้วนะ